ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้เราก็มาพบกับครูหนอดสอนศิลปะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมีเรื่องที่จะสอนนะครับนั่นก็คือเรื่องของงานประติมากรรมและงานสื่อผสมนะครับสำหรับทัศนศิลป์ม.1 นะครับ ในส่วนของ เรื่องนี้นะครับนักเรียน ก็จะอยู่ในทัศนศิลป์ม.1 นะครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ เรื่องเอกภาพความกลมกลืนในงานปั้นและงานสื่อผสม ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยนะครับเมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้อะไรบ้างนะครับนั่นก็คือรวบรวมงานปั้นหรือสื่อผสมมาสร้างเป็นเรื่องราว3มิติโดยเน้นความเป็นเอกภาพความกลมกลืนและการสื่อถึงเรื่องราวของงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ มาดูใน สไลด์แรกกันเลยนะครับครูมีคำถามนะครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนะครับให้นักเรียนลองนึกนะครับแล้วก็ช่วยกันตอบนะครับว่านักเรียนเนี่ยมองเห็นอะไรบ้างนะครับในภาพนะครับเป็นภาพอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับภาพแรกก็จะมีพวกนะครับเหรียญใช่ไหมครับมีเหรียญขนาดต่างๆนะครับมีเรื่องของงานที่เป็นการแกะสลักนะครับแล้วก็มีเรื่องของรูปปั้นนะครับหรือรูปแกะสลักนั่นเองนะครับซึ่งงานพวกนี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็จะมีลักษณะก็คือรูปทรง3มิติมีความกว้างมีความยาวมีความหนา ซึ่งนักเรียนสังเกตได้จากการแกะสลักหรือแม้กระทั่งรูปเหรียญพวกนี้นะครับ ซึ่ง บางประเภทนะครับสามารถมองได้รอบด้าน ซึ่งงานเหล่านี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่างานประติมากรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่า sculpture นะครับ ต่อไปนะครับเรามาสังเกตดูลักษณะงานศิลปะชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะว่าในภาพเนี่ยนะครับมีรูปผู้หญิงต่างๆเลยนะครับแต่เรามาดูกันซิว่าในภาพนี้ผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยนะครับสร้างมาด้วยวัตถุหรือสร้างมาด้วยวิธีการอะไร เรามาดูผู้หญิงคนแรกนะครับดูแล้วนักเรียน คิดว่าสร้างขึ้นมาด้วยอะไรครับเก่งมากนะครับนั่นก็คือพวกดินเหนียวนะครับส่วนภาพที่2เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะจะมีพื้นผิวนะครับ ที่เราระบุได้เลยว่านั่นก็คือไม้นะครับส่วนด้านบนจะเป็นการหล่อโลหะนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการเชื่อมนะครับโดยการนำเหล็กมาต่อกันนั่นเองนะครับ ลักษณะของผลงานประติมากรรมมีอะไรบ้างทีนี้เรามาดูสิครับว่า แต่ละอย่างเนี่ยนะครับที่ครูมาให้ดูเนี่ยนะครับมันคืออะไรมาดูอันนี้เลยนะครับมีใช้วิธีการก็คือมีการนวดนะครับมีการบีบมีการกดนะครับโดยการใช้มือซึ่งวัตถุที่เราเอามาใช้ในการทำงานชิ้นนี้นะครับเราเรียกว่าดินเหนียวใช่ไหมครับซึ่งดินเหนียวเนี่ยนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับแหล่งที่มานะครับนักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมดินสีออกสีส้มบ้างนะครับออกสีเหลืองบ้างหรือบางชนิดเนี่ยนะครับเป็นดินสีดำนะครับนั่นก็คือมันมีที่มาที่แตกต่างกันหรือขั้นตอนในการผสมดินเหนียวนั่นเอง ลักษณะนะครับเราจะเห็นว่าการที่เราเอาดินเหนียวมาทำแบบนี้นะครับก็คือเป็นงาน3มิติมีความกว้างความยาวลึกและก็หนามาผ่านกระบวนการเพิ่มวัสดุเพื่อให้เกิดรูปทรงตามต้องการ ซึ่งวัสดุที่เราใช้เนี่ยนะครับเหมือนในภาพนี้เลยนะครับนั่นก็คืออาจจะมีดินเหนียวนะครับมีดินน้ำมันหรือจะเป็นขี้ผึ้งหรือจะเป็นดินวิทยาศาสตร์นะครับหรือดินญี่ปุ่นก็ได้นะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นพวกโครงเหล็กนะครับเครื่องมือปั้นฐานรองปั้น งานพวกนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าการปั้นนะครับนักเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า modeling ต่อไปนะครับเราจะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะสร้างผลงานประติมากรรมด้วยการปั้นอย่างไรนะครับเรามาดูนะครับ ครูจะมีขั้นตอนในการปั้นให้นักเรียนดูนะครับมาดูขั้นตอนที่1เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือการออกแบบและร่างผลงานขั้นตอนที่2เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับนักเรียนและขั้นตอนที่3ครับเราก็ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงด้วยนะครับเหล็กนะครับเพื่อช่วยให้วัสดุเนี่ยสามารถยึดเกาะเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการหรือตามที่เราออกแบบไว้ได้ ขั้นตอนที่4นะครับก็คือพอกวัสดุลงไปนั่นก็คือดินเหนียวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตกแต่งให้สวยงามนะครับโดยการใช้อุปกรณ์ในการปั้นนั่นเองนะครับบริเวณไหนเราอยากให้มันมีขนาดหรือมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับบริเวณไหนที่เราต้องการเอาออกนะครับเราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับในการจัดการได้เลย และสุดท้ายครับขั้นตอนที่5ก็คือผลงานจะออกมาเป็นผลงานสำเร็จนะครับนักเรียนสามารถตกแต่งนะครับโดยการใช้น้ำลูบนะครับเพื่อให้มันเกิดความเรียบก็ได้ ต่อมานะครับเรามาดูลักษณะงานในประเภทที่2กันเลยนะครับนักเรียนนักเรียนลองดูสิครับว่างานชิ้นแรกในภาพนี้นะครับคือทำมาจากอะไรเก่งมากนะครับนั่นก็คือทำมาจากหินนะครับแกะสลักเป็นรูปมังกรส่วนภาพที่2ครับ นั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือการแกะสลักที่ทำมาจากไม้นะครับและสุดท้ายครับที่เห็นใสๆแบบนี้นะครับเขาทำมาจากน้ำแข็งเลยนะครับนักเรียน ซึ่งการแกะสลักพวกนี้นะครับลักษณะคือเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือการเอาออกนั่นเอง ซึ่งลักษณะของงานนะครับก็คือจะมีลักษณะเป็น3มิติเหมือนกันเลยนะครับกับงานปั้นนะครับแต่เพียงว่าการแกะสลักเนี่ยนะครับเป็นการเอาส่วนย่อยของวัสดุที่มีเนื้อไม่แข็งมากออกนั่นเอง ซึ่งวัสดุที่สามารถเอามาใช้ในการแกะสลักได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกไม้เนื้ออ่อนปูนปลาสเตอร์น้ำแข็งหินอ่อน และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับแกะเช่นค้อนสิ่วมีดนะครับซึ่งในภาพเนี่ยนะครับในภาพนี้ถ้านักเรียนสังเกตดีๆก็จะเป็นรูปสิ่วนั่นเอง ลักษณะงานประเภทนี้นะครับเราเรียกว่าการแกะสลักนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า carving นะครับนักเรียนจำเอาไว้ให้ดีนะ ทีนี้เรามี ขั้นตอนนะครับ หรือจะสร้างงานประติมากรรมด้วยการแกะอย่างไรเรามาดูกันนะครับครูสาธิตให้นักเรียนดูขั้นตอนการแกะสลัก ขั้นตอนที่1นะครับก็จะเหมือนกับการปั้นเลยนะครับนักเรียนก็คือการออกแบบนะครับ ร่างผลงาน จากนั้นก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ขั้นตอนที่3ครับเนื่องจากเราจะใช้ปูนปลาสเตอร์นะครับหล่อเป็นแม่พิมพ์นะครับ เราก็ต้องสร้างบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ผสมปูนปลาสเตอร์ กับน้ำนะครับ แล้วก็เทลงไปในบล็อกนั่นเอง เมื่อนะครับปูนปลาสเตอร์แข็งตัวเราก็แกะบล็อกออกไปนะครับ เราก็จะได้ปูนปลาสเตอร์นะครับที่ เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการแกะนั่นเอง ต่อมานะครับเราก็ใช้ค้อนนะครับกับสิ่วนะครับ ค่อยๆแกะสลักนะครับ รูปตามที่เราออกแบบเอาไว้ข้างต้น จากนั้นนะครับเราก็สามารถนะครับตกแต่งโดยการใช้กระดาษทรายนะครับ หรืออาจจะเป็นวัตถุต่างๆ เพื่อมาขัดให้มันดูเรียบนะครับ มันจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ต่อมาเรามาดูในประเภทที่ 3 กันเลยนะครับ ประเภทที่ 3 หรือลักษณะงานประติมากรรมในลักษณะที่ 3 ซึ่งนักเรียนลองสังเกตในภาพนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าจะมีพวกเทวรูปนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ มีเหรียญต่างๆ มีงานประติมากรรมนะครับ ที่เราพบเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งมีลักษณะมัน แล้วก็มีลักษณะแข็งนะครับ แล้วก็มีความเงางามด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากเลยนะครับ ซึ่งนักเรียนลองดูในภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับนักเรียน เยี่ยมเลยนะครับ นั่นก็คือการเททองหล่อพระพุทธรูปนั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีการใช้ การหล่อนะครับ แล้วก็มีการหลอมนะครับเหล็กหรือหลอมพวกโลหะต่างๆ โดยการใช้ความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ถึง 1,000 องศากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งลักษณะของงานประเภทนี้นะครับ เราเรียกว่างานประติมากรรมที่มีความกว้างยาวลึกหรือหนานั่นเอง มาผ่านกระบวนการเพิ่มวัสดุเพื่อให้เกิดรูปทรงตามแม่พิมพ์ วัสดุที่สามารถนำมาใช้ในการหล่อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกวัสดุที่สามารถหลอมเหลวได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นพวกทองแดง สังกะสี เงิน ทองคำ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นพวกแม่พิมพ์ที่ได้มาจากการปั้นนะครับ การแกะ อย่างเช่น แม่พิมพ์ยาง แม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ แม่พิมพ์ดินน้ำมันนะครับ ซึ่งการหล่อเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยแม่พิมพ์นะครับ นักเรียนต้องจำเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งแม่พิมพ์พวกนี้ก็จะมาจากการแกะหรือการปั้นก็ได้ ลักษณะนี้เราเรียกว่าการหล่อนะครับ หรือเรียกอีกภาษาอังกฤษว่า casting นะครับ เราจะสร้างผลงานประติมากรรมโดยการหล่ออย่างไร มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็เหมือนกันเลยนะครับ กับ งานชิ้นแรกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นหรือการแกะนะครับ ขั้นตอนที่3ครับ ปั้นดินนะครับ ตามรูปทรงที่ต้องการนะครับ อันนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมแบบนั่นเอง ขั้นตอนที่ต่อไปก็คือการหล่อหรือทำแม่พิมพ์เพื่อเตรียมการหล่อนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือนะครับนำวัสดุที่เราจะใช้เป็นตัว หล่อเนี่ยนะครับหรือโลหะที่เราจะใช้เนี่ยนะครับไปหลอมเหลวนะครับใช้อุณหภูมิตั้งแต่ 1,000 องศาขึ้นไปจากนั้นเนี่ยนะครับก็มาเทลงในแม่พิมพ์นะครับเมื่อวัตถุนั้นนะครับแข็งตัวนะครับแล้วก็เย็นลงแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถแกะแม่พิมพ์ออกได้ก็จะได้ผลงานที่เป็นงานหล่อนะครับที่จะเหมือนกับต้นแบบที่เราปั้นนะครับตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูลักษณะงานสุดท้ายครับนักเรียนงานพวกนี้นะครับมาจากการ เชื่อมนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีเศษเหล็กต่างๆนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยจะเป็นพวกน็อตนะครับพวกสกรูต่างๆที่มีการเหลือใช้ไปแล้วนะครับหรือไม่ได้ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็เอามาประกอบเข้าด้วยกันนะครับโดยผ่านกระบวนการเชื่อมนะครับซึ่งลักษณะของการเชื่อมเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างอันตรายนะครับนักเรียนซึ่งนักเรียนดูจากในภาพนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าคนที่เขาเชื่อมเนี่ยจะต้องมีวัสดุหรืออุปกรณ์ในการป้องกันตนเองไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะครับถุงมือใส่เสื้อแขนยาวนะครับเพราะการเชื่อมเนี่ยนะครับทำให้เกิดประกายไฟนักเรียนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะนะครับที่จะทำงานประเภทนี้นะครับซึ่งลักษณะของงานก็จะเป็นกระบวนการเพิ่มวัสดุโดยกระบวนการเชื่อมให้เกิดรูปทรงตามต้องการ ส่วนวัสดุที่เราสามารถนำมาใช้ในการเชื่อมก็จะเป็นพวกแผ่นโลหะแผ่นเหล็กแผ่นสเตนเลสแผ่นทองเหลือง อุปกรณ์นะครับที่จะใช้ก็คือประเภทกาวเราสามารถใช้กาวเชื่อมได้เครื่องเชื่อมนะครับลวดเชื่อมแล้วก็คีมนะครับ ซึ่งลักษณะอันนี้เราเรียกว่าการเชื่อมหรือ welding นะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนของการสร้างผลงานโดยการ เชื่อมกันบ้างนะครับขั้นตอนที่1ก็ออกแบบนะครับร่างแล้วก็เตรียมวัสดุนะครับส่วนขั้นตอนที่3นะครับเราก็ตัดแผ่นโลหะตามที่เราออกแบบเอาไว้นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ในการเชื่อมนะครับเชื่อมวัสดุหรือเชื่อม โลหะที่เราตัดเอาไว้เนี่ยนะครับให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถตกแต่งนะครับโดยการลบเหลี่ยมนะครับลบรอยต่างๆโดยการใช้หินเจียหรือจะเป็นพวก หินทรายกระดาษทรายก็ได้นะครับนักเรียนเพื่อทำให้ ลด ลักษณะรอยเชื่อมแล้วก็ทำให้ลดความคมนะครับของ แผ่นโลหะที่เรานำมาเชื่อมนั่นเองจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถพ่นสีหรือทาสีนะครับสร้างเป็นงานประติมากรรมที่สามารถเอาไปวางตามสถานที่ต่างๆได้นะครับ เรามาสรุปกันนะครับว่าลักษณะของงานประติมากรรมเมื่อสักครู่ที่ครูพูดไปเนี่ยนะครับมีกี่ลักษณะครับนักเรียนเก่งมากนะครับนั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมด4ลักษณะเอามาดูลักษณะแรกกันเลย ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าอะไรครับนักเรียน ถูกต้องครับนั่นก็คือการปั้นนะครับ ภาพที่2ครับ การเอาออกอันนี้เราเรียกลักษณะนี้ว่าการแกะสลักนะครับ ต่อมานะครับการเอา วัสดุที่มีความ แข็งแรงนะครับ ไปหลอมละลายนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์ อันนี้เราเรียกว่าการหล่อนะครับ ซึ่งทำยากมากนะครับ มีหลายขั้นตอน และสุดท้ายครับเป็นการประกอบเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือการเชื่อมนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับนักเรียนว่าลักษณะของงานประติมากรรมเนี่ยนะครับ มันจะสามารถผลิตออกมานะครับ หรือในผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการปั้น การแกะสลัก การหล่อ และการเชื่อมนะครับ งานประติมากรรมนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นการปั้น การแกะสลัก การหล่อ การเชื่อมนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรง3มิตินะครับ มองได้รอบด้าน มีความลึกความนูน และสามารถเพิ่มหรือลดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ได้นะครับ เราเรียกลักษณะของงานประติมากรรมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับว่านักเรียนทราบไหมครับว่างานประติมากรรมเนี่ยมีกี่ประเภท เราไปดูกันเลย มาดูประเภทแรกนะครับนักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรบ้างครับในนี้ ก็จะมีพวกเหรียญนะครับแล้วก็มีการแกะสลักนะครับ ฝาผนังนะครับของขอมนะครับ แล้วก็รูปเหรียญต่างๆ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีความนูนนะครับ ออกมาจากพื้นเนี่ยไม่มากนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีความนูนความลึกแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยสามารถมองได้ชัดเจนนะครับ งานอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าประติมากรรมนูนต่ำนะครับ ต่อมามาดูประเภทที่2ครับ ประเภทนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความนูนความลึกนะครับ แล้วก็มองได้ด้านหน้าและก็ด้านข้างอย่างชัดเจน ซึ่งนูนขึ้นจากพื้นหลังมีความตื้นลึกใกล้เคียงความเป็นจริง สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เราเรียกงานประเภทนี้ว่างานประติมากรรมนูนสูงนะครับ เห็นไหมจะแตกต่างกับประติมากรรมนูนต่ำนะครับ นักเรียนก็คือมันจะมีลักษณะโผล่ออกมาค่อนข้างเยอะกว่านั่นเอง ต่อมานะครับ ลักษณะงานนะครับ งานประติมากรรมพวกนี้เนี่ยจะมีลักษณะ3มิติ มีความนูน ความลึก สามารถมองได้รอบด้าน มีฐานเพื่อให้ตั้งกับพื้นได้นะครับ เราเรียกว่างานประติมากรรมลอยตัว สามารถสร้างด้วยโลหะนะครับ ปูนนะครับ หรือการแกะสลักพวกหินอ่อนต่างๆ พวกนี้นะครับ เราจะสามารถ มองเห็นได้ 360 องศาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนลองทบทวนความรู้นะครับ แบ่งแยกประเภทของงานประติมากรรม ครูมีข้อ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 รูปนะครับ ก็คือเป็นผลงานประติมากรรมนั่นเองแต่ละประเภทนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนช่วยกันนะครับ บอกว่านะครับ งานศิลปะเนี่ยนะครับ อยู่ในงานประติมากรรมประเภทไหนนะครับ มาดูข้อที่1ครับนักเรียน ข้อที่1อยู่ในประเภทไหนครับ เก่งมากนะครับ นั่นก็คืออยู่ในประเภทลอยตัว เลขที่2ครับ ภาพที่2เก่งมากครับ นั่นก็คืออยู่ในประเภทนูนต่ำนะครับ อันที่3ครับนักเรียน เก่งมากครับอยู่ในประเภทนูนสูงอันที่4ครับเป็นรูปเหรียญเก่งมากนะครับนั่นก็คืออยู่ในประเภทนูนต่ำต่อไปรูปที่5ครับก็จะอยู่ในประเภทนูนสูงและรูปที่6ครับก็จะอยู่ในประเภทลอยตัว สรุปประเภทของงานประติมากรรมนะครับงานประติมากรรมหรือ sculpture เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับนักเรียน เยี่ยมเลยนะครับนั่นก็คือ3ประเภทนะครับมีประเภทนูนต่ำนะครับก็จะเป็นพวกเหรียญต่างๆนะครับนูนสูงนะครับก็จะเป็นพวกจิตรกรรมฝาผนังที่มีการ ปั้นนะครับให้มันโผล่ออกมาจากพื้นนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับต่อมานะครับสุดท้ายก็คือประเภทลอยตัวนะครับสามารถมองได้รอบทิศทางตอนนี้นักเรียน จำได้แล้วใช่ไหมครับว่างานประติมากรรมมีกี่ประเภท สรุปความรู้เรื่องงานประติมากรรมกันเลยนะครับนักเรียนประติมากรรมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นตามลักษณะนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นประเภทนะครับซึ่งมีอยู่3ประเภทนั่นเองซึ่งลักษณะที่เราเรียนกันไปเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างครับนักเรียน เก่งมากนะครับก็จะมีเรื่องของการปั้นนะครับสร้างงานประติมากรรมโดยการแกะสลักนะครับการหล่อและก็การเชื่อม ส่วนประเภทนะครับเราก็สามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆเลยนะครับนั่นก็คือประติมากรรมนูนต่ำนะครับประติมากรรมนูนสูงและประเภทลอยตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับศิลปะสื่อผสมกันบ้างนะครับนักเรียนก็จะอยู่ในเรื่องของงานประติมากรรมด้วยนะครับเพราะว่ามีลักษณะเป็น3มิตินักเรียนลองสังเกตภาพพวกนี้ที่ครูมาให้นักเรียนดูนะครับมาดูภาพแรกนะครับก็จะมีลักษณะก็คืออะไรมีรูปผู้หญิงนะครับที่มาจากการวาดนะครับส่วนกระโปรงก็จะใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับติดลงไปนะครับลงบนกระดาษเนี่ยซึ่งใช้เทคนิคการเชื่อมนั่นเองเชื่อมด้วยกาวส่วนอันที่2ครับนักเรียนเป็นรูปผู้หญิงที่มาจากการวาดนะครับส่วนศีรษะของเขาเนี่ยนะครับจะใช้ เป็นหินนะครับนักเรียนเป็นหินนะครับทาสีแล้วก็มาประดับตกแต่งนะครับให้เป็นทรงผมนะครับต่อมาก็คือการปะติดด้วยกระดาษนั่นเองนะครับหรือเรียกว่าคอลลาจนะครับบางทีเนี่ยก็จะมีลักษณะนูนสูงขึ้นมาจากพื้นนั่นเองนะครับเป็นการผสมผสานนะครับเทคนิคนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าสื่อผสมเนี่ยนะครับคืออะไรสื่อผสมภาษาอังกฤษใช้คำว่า Mixed Media Art นะครับนักเรียนคำว่าศิลปะสื่อผสมหรือศิลปะสื่อผสมเนี่ยนะครับหมายถึงผลงานที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นโดยใช้เทคนิคและวิธีการทางศิลปะด้านทัศนศิลป์หลายๆแขนงมาผสมผสานทำให้เกิดผลงานอยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับเน้นเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับแสดงอารมณ์ต่างๆนะครับวัสดุในที่เกิดขึ้นในทั้งธรรมชาติแล้วก็เป็นวัสดุที่เกิดจากการสังเคราะห์ก็สามารถเอามาทำได้นั่นเอง ทีนี้มาดูขั้นตอนในการสร้างงานประติมากรรมกันบ้างนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างในเรื่องของการปั้นดินน้ำมันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้านักเรียนจะปั้นดินน้ำมันนะครับ ขั้นที่1นะครับนักเรียนต้องออกแบบก่อนนะครับส่วนขั้นที่2นะครับเตรียมดินน้ำมันนวดดินน้ำมันให้ มันนิ่มนะครับเพราะว่าดินน้ำมันที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยโดนความเย็นนะครับทำให้ดินน้ำมันเนี่ยแข็งตัวนะครับไม่เหมาะที่จะใช้ในการปั้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอามานวดก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับขึ้นรูปนะครับตามที่เราต้องการจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอา ดินน้ำมันที่เราได้ขึ้นรูปไว้เนี่ยนะครับมาประกอบเข้าด้วยกันอาจจะใช้นะครับไม้จิ้มฟันหรืออาจจะเป็นพวกไม้ต่างๆนะครับเป็นตัวประสานหรือตัวเชื่อมนะครับทำให้ แขนขาของ ดินน้ำมันที่เราปั้นเนี่ยนะครับหรือตัวการ์ตูนที่เราปั้นเนี่ย ไม่หลุดออกจากกันนั่นเอง ทีนี้นะครับ เมื่อจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ตัวการ์ตูนที่สร้างมาจากการปั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะไปทำให้มันเป็นการสร้างเป็นงานสื่อผสมหรืองาน installation หรือศิลปะการจัดวางได้ยังไงเนี่ยนะครับอย่างเช่นครูเอาตัวตุ๊กตาเมื่อกี้นะครับก็ไปจัดวางหรือไปวางไว้ที่ต่างๆครับแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อให้มันเกิดเป็นเรื่องราวนะครับเราก็จะได้งานศิลปะนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นทั้ง สื่อผสมแล้วก็เป็นการใช้ศิลปะเนี่ยไปวางในที่ต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นเรื่องราวเราเรียกว่า installation art เพิ่มไปอีกแขนงหนึ่งเลยนะครับนักเรียน ต่อมานะครับตัวอย่างของผลงานนะครับนักเรียนสามารถสร้างสรรค์นะครับโดยการออกแบบแล้วก็ปั้นนะครับ ตัวละครต่างๆนะครับอาจจะทำสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตหรือทำตัวการ์ตูนต่างๆก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับนักเรียนก็เอาที่นักเรียนปั้นเนี่ยไปวางตามสถานที่ต่างๆถ่ายรูปนะครับก็จะได้งานนะครับที่เป็นลักษณะของงานประติมากรรมแล้วก็มีการจัดวางแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นสื่อผสมไปผสมกับอย่างอื่นได้นะครับก็จะทำให้เกิดงานนะครับสมัยใหม่ขึ้นมาอีกด้วย นะครับกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับก็นะครับให้นักเรียนเนี่ยไปสร้างงานนะครับประติมากรรมหรืองานสื่อผสมหรือจะเป็นศิลปะการจัดวางก็ได้นะครับนักเรียนจะปั้นนะครับนักเรียนจะสามารถที่จะปั้นเป็นตัวละครแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับเอาไปจัดวางหรือจะไปผสมกับการวาดรูปหรือการ ในสาขาต่างๆนะครับของด้านศิลปะเนี่ยนักเรียนก็สามารถทำประกอบเข้าเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมานะครับงานชิ้นนี้ ส่งใน Google Classroom ได้เลยนะครับนักเรียนเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะครับ เมื่อครูตรวจนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะนำผลงานเนี่ยไปเผยแพร่ทั้งใน Facebook นะครับหรือสื่อออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์หรือเพื่อโชว์งานให้กับคนที่สนใจก็ได้นะครับนักเรียน เรียนไปแล้วนักเรียนก็เข้าใจนะครับในเรื่องของประเภทของงานประติมากรรมว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะของงานประติมากรรมว่ามีอะไรบ้างสามารถนะครับสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมและสามารถนำประติมากรรมตัวนี้นะครับ ไปจัดวางนะครับหรือเอาไปทำเป็นสื่อผสมสามารถเผยแพร่ผลงานให้กับผู้อื่นได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของสื่อผสมนะครับในเรื่องของงานประติมากรรมนะครับครูก็ต้องขอจบการ สอนไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้านะครับเราก็มาดูกันซิว่าครูมีเรื่องอะไรที่จะมาสอนนักเรียนอีกนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ